ถามว่าผมทำไมถึงยังไม่ถูกส่งกลับบ้าน ที่ว่า ผมเมาแล้วขับรถไปชนเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยขาหักแข้งขาหักอะไรเงี้ยทำไมผมถึงไม่ถูกส่งกลับบ้านทำไมไม่ถูกส่งกลับไทย ผมคิดว่าเป็นความโชคดีของผมมากกว่า คือ เถ้าแก่เอาผมไว้เนื่องจากคือผมเองก็เคย ช่วยเหลืองานของเขาเขาเห็นว่าเรามีผลประโยชน์อะไรเงี้ยเขาเลยเอาไว้ ปกติแล้วเขาส่งกลับบ้านเลยนะฮะ เมาแล้วขับเนี่ย ส่งกลับบ้านเลย หลายคนแหละแต่เขาไม่ส่งผมกลับ อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของผมเถ้าแก่ดีด้วยแล้วก็ เขาเห็นกับ เราเคยมีผลงาน ให้เขาอะไรเงี้ย คือผมเคย ได้พนักงานดีเด่น3 ปีซ้อนนะ เถ้าแก่เขาจะมีเกียรติบัตรประมาณนั้น ทำเป็นเกียรติบัตรให้เราเนี่ย ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าโรงงานอื่นมีไม่รู้นะครับ ก็อาจจะทำเป็นเกียรติบัตรให้เราอย่างเงี้ย ผมได้3 ใบเลยนะ3 ปีซ้อนเลยนะ ไม่รวม ไอ้ โล่รางวัลอะอะไรเงี้ย เขาทำไม่ให้ ก็คือ มันเป็นสิ่งที่ดีครับถ้าเกิดโรงงานไหนมีแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า เรามีโอกาสครบ12 ปีแล้วมีโอกาสเขาจะต่อกึ่งฝีมือให้เราก็ขอให้เราถ้าเรามาเจอโรงงานแบบเนี้ยดีแบบนี้เราก็ สู้ไปเขาพัฒนาให้เขาไปทำงานนะครับทำงานเพื่อเอางานนะครับไม่ใช่ทำงานเอาหน้า ประมาณนี้เล่าให้ฟังเฉยๆครับอย่าดังวงน้ำมาอะไรผมเลยผม เล่าให้ฟังเฉยๆ คือ <coughs> ผมเป็นแบบนี้ผมโดนแบบนี้มาอะไรเงี้ยเจอแบบนี้มา เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดี คือ ผมคิดว่าโอ้ยังไงก็ไม่รอดแน่เลย เงี้ยต้องกลับบ้าน แต่ที่ไหนได้ที่เถ้าแก่ยัง อุปถัมภ์เรายังให้เราพักที่นี่มานอนกินนอนอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้เงินเดือนด้วยอะไรเงี้ยเฮ้ยดีผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผม อาทิตย์หน้าเนี่ยผมเริ่มทำงานได้แล้วผมนั่งทำงานอะไรได้ผมบอกเขาว่าผมขอไปทำงานได้ไหมครับเพราะว่ามันไม่มีรายได้ไม่มีองค์ไม่มีโออะไรเงี้ยเขาก็โอเคจะให้ผมทำงานอาทิตย์หน้าผมดีใจมากเลย ครับ เป็นสิ่งที่ ดีครับที่ดีมากผมดีใจมากเลยนะผมเลยออกมาอัดคลิปให้เพื่อนๆฟังเล่าให้ฟัง ก็เลยสัญญากับเขาว่าเราจะไม่ดื่มผมสัญญากับเถ้าแก่ว่าผมจะไม่ดื่ม สายไปที่อยู่ไต้หวันเนี่ยก็จะไม่ดื่มอะไรเขาบอกผมว่าอะไรรู้ไหมบอกว่า คนไทยเนี่ย เป็นประเทศที่เก่งมากทำงานเก่ง มากเลยแต่เสียอย่างเดียวคือเรื่องนี้แหละเรื่องของผมแบบเรื่องกินเหล้า เก่งเรื่องอะไร ทำงานเก่งทำไมต้องกินเหล้าเก่ง ประเทศอื่นสู้ประเทศไทยไม่ได้นะเขาบอกผมเอง คนไต้หวันเขาก็บอกผมว่าคนไทยเก่ง แต่เสียอย่างเดียวแค่เมาชอบเมาหน่อย แต่อย่างผมเองผมเมาผมก็ไม่เคยขาดงานนะไม่เคยขาดลามาสายไม่เคยแบบว่าเมาค้างอะไรมาทำงานแล้วก็รู้หน้าที่อยู่นี่คือสาเหตุที่ผม ที่เขาเอาผมไว้นั่นแหละผมคิดว่านะ <laughs> ความ โชคดีมาก ผมรักที่นี่มาก ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่รับฟังผมนะ